สวัสดีครับพบกับผมบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ก็ยังไงขอฝากช่อง YouTube เว็บไซต์ Thscore ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็เรา พักไป2วันนะครับไม่ได้ลงคลิปนะครับก็เพราะว่าคลิปล่าสุดเป็นบอลที่ยากนะครับผมก็เสียเต็มไปนะครับ ก็มี3คลิปนี้ได้กำไรไปนะครับผมก็พักนะครับเพราะว่า2วันล่าสุดเป็นโปรแกรมบอล น้อยนะครับแล้วก็ค่อนข้างยากนะครับผมก็เลยขอพักนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์บอลเป็นบอลบุนเดสลีกานะครับคู่ระหว่างเอาก์สบวร์กพบบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เรทราคาเริ่มต้นเปิดมาที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับต่อ2ลูกนะครับราคาไหลไปที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ ก็ราคาสูงอยู่ที่3ลูกครึ่งควบ4นะครับ ก็วันนี้นะครับนางฝั่งเจ้าบ้านมาในแผน 4-5-1 นะครับ ซึ่งเป็นแผนอุดนะครับ ทิ้งกองหน้าตัวเป้าไว้สวนกลับนะครับ ส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับมาในแผน 4-2-3-1 นะครับ ก็วันนี้นะครับนักเตะตัวหลักๆก็ได้ลงนะครับแต่ว่าหน้าทางน่าจะเหนื่อยจากการแข่งบอลโลกแน่นอนนะครับวันนี้นะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าวันนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับจะบุกหน้าเดียวแน่นอนนะครับราคาเปิดมาแบบนี้นะครับ ส่วนเอาบวกนะครับจะสวนกลับแน่นอนนะครับวันนี้นะครับ เราก็จะไปดูตารางคะแนนกันก่อนนะครับ ตารางคะแนนนะครับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแข่ง 11 นัดนะครับชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ ได้ถึง 40 ลูกนะครับเสีย 11 ลูกนะครับมี 28 แต้มนะครับ แข่งเพียง 11 นัดนะครับเขาได้ถึง 40 ลูกนะครับ ดังนั้นนะครับเขามีสกอร์ทุกนัดแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับหน้าสูงเชียร์ง่ายที่สุดนะครับสูง3ลูกครึ่งควบ4นะครับ ส่วนเอาบวกนะครับวันนี้นะครับ มีเพียง 9 แต้มนะครับแข่ง 11 นัดนะครับ ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 6 นะครับ ได้ 9 เสียถึง 20 ลูกนะครับ ก็แข่ง 11 นะครับ เสียถึง 20 ลูกนะครับก็ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นัดล่าสุดของบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ชนะ ไฟบวกนะครับ 2-1 นะครับ แล้วก็ จะเป็นบอลสูงซะส่วนใหญ่นะครับ แทบจะไม่มีบอลต่ำเลยนะครับ จาก 5 นัดนะครับ ส่วนวอลบวกนะครับนัดล่าสุดแพ้ให้ ขออภัยด้วยครับเอาบวกนะครับก็แพ้ให้วอลบวกนะครับ 1-0 นะครับ ก็เป็นบอลสูงก็ประมาณ3นัดนะครับ ต่ำ2นัดนะครับ ก็ดังนั้นนะครับวันนี้ผมฟันธงให้อยู่สูงบาเยิร์นมิวนิกนะครับ3ลูกครึ่งควบ4นะครับ ก็ เป็นบอลที่แบบว่าบอลเหนื่อยนะครับ บุกนะครับ แล้วก็โดนสวนกลับนะครับ วันนี้นะครับ ผมคิดว่านะครับ อยู่สูงเชียร์ง่ายที่สุดนะครับ ผมก็ได้ลงตัวเต็งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สเต็ปนะครับ ผมลงเป็นสเต็ป5ไว้นะครับ ก็มีคู่บาเยิร์นมิวนิกนะครับออสเตรียเวียนนาเมเซเลนนะครับเอสวีฮอนนะครับเดอะกราฟครับนะครับ ก็เพื่อนๆที่ไม่ชอบคู่ไหนก็ตัดออกได้นะครับ ก็ผมก็จะ แบบว่าผมเล่นประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงฝากติดตามผลงานบอลสูงต่ำพารวยนะครับลีกกลับมาแล้วเดี๋ยวผมก็จะวิเคราะห์คลิปให้ทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ